ฟุตบอลตามกระแสที่ทุกคนไม่ต้องวิเคราะห์จัดหนักเทหน้าตักกันได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนดูแล้วก็สวัสดี FC ครับ แล้วก็สวัสดีพี่ที่อยู่ในครอบครัวด้วยนะครับผมก็สำหรับค่ำคืนนี้ครับมีฟุตบอลหน้าช่องมาฝากกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจให้กันด้วยนะครับ และก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ยังไม่มีชมรมฟุตบอลดีๆครับ และยังไม่มีแนวทางในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามาถูกที่แล้วนะครับผมเพราะว่าในชมรมผมครับก็จะคอยวางตัวเน้นนะครับ แล้วก็ชุดโครงการนะครับผมและที่สำคัญเลยคือตลาดสดครับที่จะคอยนำเล่นทุกๆวันนะครับผมอันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ และก็ฝากด้วยครับสำหรับพี่ๆขายใหญ่ไม้หนักทุกคนนะครับผมที่กำลังตามหาที่ลงทุนใหม่ๆครับที่ลงทุนดีๆก็อยากให้ลองเปิดใจนะครับเข้ามาลงทุนด้วยกันครับเพราะว่า1เลยนะครับผมจะได้รับความมั่นคงปลอดภัยนะครับและ2ครับผมสามารถเคลมให้ได้ทุกกรณีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเคสไหนสามารถรับผิดชอบได้หมดนะครับผมก็อยากให้ลองเปิดใจนะครับทางเข้าอยู่ที่ใต้รูปโปรไฟล์นะครับโอเคนะครับผมและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลหน้าช่องนะครับคู่แรกนะครับก็ไปดูที่ฟุตบอลอิตาลีเซเรียอานะครับก็เป็นทางด้านลาซิโอนะฮะวันนี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับโตริโนสำหรับคู่นี้ครับผลงาน 5 นัดล่าสุดนะครับผมก็เป็นทางด้านโตริโนนะครับที่ทำได้ดีมากกว่านะครับและบวกกับโตริโนเนี่ยนะครับผมไม่แพ้เกมนอกบ้านมา 5 นัดติดแล้วนะครับก็วันนี้ครับผมเชื่อว่าเป็นทางด้านโตริโนเนี่ยนะครับน่าจะเล่นแบบรัดกุมมากกว่านะครับและแรงจูงใจดีกว่า และกำลังมั่นใจเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ให้เลือกมองไปทางพระรองโตริโนครับถัดมาครับคู่ที่2นะครับผมก็ไปดูที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับก็เป็นทางด้านเซลตาบิโก้นะครับวันนี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับลาสพาร์มาสำหรับคู่นี้ครับ Head to Head นะครับก็เป็นทางด้านเซลตาบิโก้นะครับที่ผลงานดีกว่านะครับผมและ 5 นัดหลังสุดครับก็เป็นทางด้านเซลตาบิโก้นะครับที่ฟอร์มยอดเยี่ยมกว่านะครับเพราะว่า 5 นัดเนี่ยนะครับชนะไปถึง 4 เกม ต่างจากทางด้านทีมผู้มาเยือนอย่างลาสพามาสนะครับที่ตอนนี้อันดับ 19 นะครับและ 5 เกมล่าสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับคิดว่าวันนี้นะครับทางด้านลาสพามาสเนี่ยน่าจะเหนื่อยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ให้เลือกมองไปทางเจ้าบ้านเซลตาบิโก้ได้เลยครับถัดมาครับคู่ที่3นะครับผมก็ไปดูกันที่ฟุตบอลเดนมาร์กนะครับก็เป็นทางด้านโคเบเกนนะครับที่วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับแลนเดอร์สำหรับคู่นี้ครับก็ผลงานทั้งคู่เนี่ยนะครับผม 5 เกมล่าสุดก็ไม่ดีเลยทั้งคู่นะครับทางด้านเจ้าบ้านโคเบเกนครับ 5 เกมคือไม่ชนะเลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนแลนเดอร์ครับ5 เกมครับก็ชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียว แต่วันนี้ครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างโคเบเกนนะครับที่จุดแข็งของเขาเลยก็คือครับในการเล่นในบ้านนะครับซึ่งทำผลงานได้ดีมากๆนะครับผมและคู่นี้เจอกันทีไรก็เป็นทางด้านโคเบเกนจะชนะไปได้ซะส่วนใหญ่ครับก็แน่นอนครับคู่นี้ให้เลือกมองไปทาง เจ้าบ้านโคเบเกนครับถัดมาครับคู่ที่4นะครับผมก็ไปดูกันที่ฟุตบอลลาลิก้า2นะครับก็เป็นทางด้าน การนี้ครับวันนี้ที่จะเปิดบ้านต้อนรับเออีบาสำหรับคู่นี้ครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านกาดิสนะครับที่วันนี้มีความได้เปรียบปาปาตากรมนะครับและผลงานทั้งคู่เนี่ยผมมองว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับทั้งคู่ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับและช่วงหลังเนี่ยนะครับเป็นทางด้านเออีบานะครับที่เล่นเกมเยือนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ให้เลือกมองไปทางพลองเออีบาครับโอเคนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมจะนำไปใส่ชุดโครงการครับหรือจะเอาไปแยกเน้นเล่นทีละตัวก็ดีนะครับผมและท้ายนะครับก็ฝากอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับพี่ๆเพื่อนคนไหนครับที่ยังไม่มีชมรมฟุตบอลดีๆครับและยังไม่มีที่ลงทุนดีๆนะครับผมก็อยากให้ลองเปิดใจครับเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผมทางเข้าอยู่ที่ใต้รูปโปรไฟล์เลยนะครับแล้ววันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ